ในช่วงปลายเดือนตุลาคมของทุกปี ภาคใต้ก็จะเข้าสู่หน้ามรสุมนะคะ ซึ่งทำให้หลายพื้นที่นั้นมีฝนตกหนัก และเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติหลายอย่าง ก็ทำให้ตัวแทนชาวบ้านจากหลายพื้นที่ในภาคใต้มาหารือร่วมกันเพื่อจะเตรียมรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองเยาวชนคนยุวทัศน์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
วันนี้พวกเราเดินทางไปยังเกาะพิทักษ์จังหวัดชุมพร เพื่อร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การรับมือเหตุภัยพิบัติกับผู้ใหญ่ในภาคใต้ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้านเราร่วมกัน
น้ำท่วม
ณแทนกิติภพสุทธิสว่าง
มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ทำนาไม่ได้มาสิบแปดปี
ตัวแทนกลุ่มคนอนุรักษ์จะนะจังหวัดสงขลา
และวัน
เล่าในวงว่า เมื่อปลายปีที่แล้วอำเภอจะนะก็เจอกับสภาพน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบหลายๆปี กระทั่งการสื่อสารในพื้นที่ยังถูกตัดขาด หลังน้ำลด ชาวบ้านจึงค้นหาสาเหตุของน้ำท่วม เพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ปัญหา
พอน้ำท่วมจะนะปั๊บเนี่ย มันก็ใช้หลักเดิมๆคือว่าต้องสร้างเขื่อนและก็ขุดคลองขยายคลอง นะ ช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าชลประทานก็ทำงานได้ผล เราก็อาศัยเงื่อนไขพวกนี้ ชวนชาวบ้านที่ เจอปัญหาน้ำท่วมทั้งเมืองมาคุยกัน ทุกคนก็อยากจะสร้างเขื่อนแล้วก็ขุดคลองนะ เราก็ บอกว่าเดี๋ยวตั้งสติก่อนได้ไหมถ้ามันผิดซ้ำอ่ะ มันจะแย่นะ ก็เลยตั้งเป็น ชุดสำรวจข้อมูลพื้นฐาน สำรวจอยู่หลายครั้งแล้วก็ปรากฏว่า ประเด็นสำคัญคือเราเจอถนนสี่เลนเนี่ย นะเป็นเขื่อนเขื่อนชั้นดีเลยอีกตัวหนึ่งก็คือโรงไฟฟ้าโรงแยก ซึ่งเส้นทางน้ำเปลี่ยนหมดเลย
หลัง
อาจารย์จอมกำพลจิตนันท์
จากเกิดภัยพิบัติเขาก็มีการ จัดเวทีสามเวทีเพื่อ
จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อเดือนเมษายน เล่าให้ฟังว่า บทเรียนจากภัยพิบัติครั้งที่แล้ว การสื่อสารเป็นสิ่งจำเป็นมาก เพราะเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างการเรียนรู้ และเตรียมการรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น
คนทางทางภาคใต้ที่ที่จะเจอเนี่ย เขาควรจะเรียนรู้อะไรบ้างตรงนี้สื่อผมว่ามันสื่อมันอาจจะทำได้อย่างน้อยที่สุดตัวหนึ่งที่ น่าจะทำได้ก็คือ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ถ้าเราลงไป ติดตามสิ่งที่มันเคยเรากังวลกับเรื่องของพื้นที่เสี่ยงต่างๆเนี่ยแล้วหลายอย่างที่มันยังไม่ยังไม่ถูก ดำเนินการตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยมันมันสร้างจะสร้างการเรียนรู้เพื่อการเตรียมรับมืออย่างไรหรือว่า
วันนี้พวกเราได้รับรู้และเห็นบทเรียนและการเตรียมการของผู้ใหญ่แต่ละพื้นที่ เราคิดว่าการเตรียมรับมือต่อภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ต้องเริ่มที่ชุมชนของเราก่อน จึงจะสามารถจัดการได้ทันท่วงที เพราะเราคิดว่าคงไม่มีใครรู้เรื่องบ้านของเรามากกว่าพวกเราเอง และข่าวพลเมืองเยาวชนยุวทัศน์ จังหวัดนครศรีธรรมราช รายงาน